515ฝ่าศัตรูเข้มแข็ง ฟ่านเสียนนึกขอบคุณหวังสื่อสันหลางเคยสนทนากับตนเองอย่างเรื่อยเปื่อย ทั้งนึกขอบคุณที่ในตัวตึกซึ่งปลูกสร้างอยู่กลางสวนดอกเหมยอาจมีสุนัขถูกเชือดทิ้งตัวหนึ่ง ขณะที่ฟ่านเสียนตกอยู่ในห้วงคับขันชิงหยุดเท้าเอวเอาไว้ เป็นเหตุให้เหยียบอยู่รอบนอกของพลังกระบี่หลายสายมันพอหยุดร่างชะงักเท้าลง กลับกระตุ้นให้หนึ่งในเหล่ายอดฝีมือที่ซ่อนตัวอยู่ไม่อาจควบคุมสำนึกกระบี่ในมือได้ต้องจู่โจมใช้ออก แต่จู่โจมใส่อากาศธาตุเพียงฟันกิ่งเหมยหักลงมาท่อนหนึ่ง สำนึกกระบี่สายหนึ่งจู่โจมใส่อากาศธาตุต่อจากนั้นปรากฏสำนึกกระบี่อันเกรี้ยวกราดหลายสายจู่โจมตามติด ถึงแม้ขาดความเพียบพร้อมสมบูรณ์แต่ก็คล้ายงูพิษฉกกัดใส่จู่โจมมาจากสามทิศทาง ขมับข้างซ้ายของฟ่านเสียนคล้ายถูกเข็มทิ่มแทงใส่มันกระพริบตาขวาก็รู้สึกปวดเมื่อยอยู่บ้าง พร้อมกันนั้นเส้นขนบนแขนขวาล้วนตั้งชันขึ้นมา ฟ่านเสียนรู้สึกถึงอันตรายหลังจากถูกตระกูลฉินซุ่มสังหารในหุบเขาเผชิญธนูเทพของเอี้ยนเสี่ยวอี้นี่เป็นครั้งล่าสุดที่เผชิญอันตราย สำนึกกระบี่มีทั้งสิ้น5สายนอกจากคนที่ฟันกิ่งเหมยหักแสดงว่าอ่อนด้อยกว่าอยู่บ้าง ที่หลงเหลือล้วนเป็นยอดฝีมือชั้นแนวหน้าตอนแรกเพียงเป็นสวนดอกเหมยใต้ม่านวิกาลอันเงียบสงบแต่แล้วบังเกิดจิตสำนึกกระบี่อันน่ากลัวหลายสายปิดสกัดช่องทางที่ฟ่านเสียนอาจหลบหนีไป ก่อนหน้านี้ฟ่านเสียนเกิดความสะท้อนใจมีความรู้สึกว่าสถานที่อุบาทเช่นนครตงอีชุมนุมยอดฝีมือคับคั่ง ในค่ำคืนเดือนมืดธรรมดาเช่นนี้กลับปรากฏผู้เข้มแข็งชั้นที่9ขึ้น4คน การซุ่มโจมตีเช่นนี้สร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่ผู้คนจริงๆแต่ฟ่านเสียนยังคงก้มศีรษะหลุบตาลงรู้สึกว่าสำนึกกระบี่สามทิศทางหาขยับเคลื่อนไหวไม่เนื่องเพราะกระบี่ทั้งห้าเล่มไม่เคลื่อนไหว ตอนแรกสำนึกกระบี่เกรี้ยวกราดดุร้ายหลังจากนั้นกลับคืนสู่ความสงบอ่อนโยนแต่ในรสชาติที่สงบอ่อนโยนกลับแฝงพลังสภาวะอันเด็ดขาดชนิดหนึ่ง คล้ายงูพิษหลายตัวที่ถูกยั่วโทสะขึ้นกำลังยกลำตัวหงายไปด้านหลังเล็กน้อยจับจ้องมองเหยื่อในบริเวณตระเตรียมฉกจู่โจมใส่ทุกเมื่อ ในอากาศบังเกิดเสียงซีซีซีทีละน้อยคล้ายปรากฏขุมพลังที่ไร้สภาพกำลังฉีกทำลายอากาศธาตุอันว่างเปล่า ถักสานเป็นเส้นสายกระบี่นับไม่ถ้วนขีดวาดพื้นที่หน้าสวนดอกเหมยเป็นช่องตารางเล็กๆมากมาย หากมีคนกล้าเดินเข้ามายังช่องตารางเหล่านั้น จะถูกพลังกระบี่อันเกรี้ยวกราดตัดร่างเป็นชิ้นๆดูเหมือนเป็นการสกัดยับยั้งไม่ให้ผู้คนเข้าสู่ที่อยู่อาศัยของหวังสือสันหลาง แต่ฟ่านเสียไม่ได้คาดคิดเช่นนั้นมันรู้สึกถึงรังสีการฆ่าฟันที่ยังไม่ปล่อยออก กระบี่เหล่านี้ที่ซุกงำพลังไม่ปล่อยออกเพราะสืบเนื่องมาจากการทิ้งเท้าลงของฟ่านเสียน การทิ้งเท้าลงครั้งนี้พอดีอยู่ริมขอบของวงล้อมหลอกล่อให้สำนึกกระบี่ฟันใส่กิ่งเหมยขณะเดียวกันก็เป็นเหตุให้ค่ายกลกระบี่ซึ่งก่อตัวขึ้นเป็นเวลานานสะดุดหยุดยั้งลงเล็กน้อย มือกระบี่ชั้นที่9ของกระท่อมกระบี่ที่วางกำลังไว้แสดงว่าไม่ทราบว่าผู้มาเป็นใครแต่จากฝีเท้านี้สามารถล่วงรู้เกณฑ์มาตรฐานของฝ่ายตรงข้ามทราบว่าตนเองหากลงมือโดยวู่วาม จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามเล็ดลอดไปได้ถึงแม้ว่าช่องโหว่นี้มีไม่มากนักแต่เมื่อยอดฝีมือชั้นที่9ลงมือพร้อมกัน4คนพวกมันก็ไม่คิดปล่อยให้ผู้มามีชีวิตรอดกลับไป ในกระบี่ทั้ง5เล่มนี้กระบี่เล่มที่อ่อนด้อยกว่าสงบนิ่งไว้ส่วนกระบี่อีก4เล่มปรับเปลี่ยนตำแหน่งมุมอย่างช้าๆมุ่งเป้าไปยังทิศทางที่ฟ่านเสียนอาจหลบหนีไปพวกมันไม่เคลื่อนไหวก่อนเนื่องเพราะผู้ที่เคลื่อนไหวก่อน ย่อมต้องมีเป้าหมายเมื่อมีเป้าหมายต้องเกิดความผิดพลาดส่วนช่องว่างที่สูญเสียไปเป็นตำแหน่งที่ฟ่านเสียนคิดฉกฉวยเป็นประโยชน์ดังนั้นฟ่านเสียนก็ไม่เคลื่อนไหว แต่ว่าการล้อมสังหารของผู้เข้มแข็งชั้นที่9จำนวน4คนเป็นภาพเหตุการณ์ที่ยากจะพบผ่านแม้แต่ผู้เข้มแข็งเช่นฟ่านเสียนยังรู้สึกถึงความเย็นเยียบจับใจในชีวิตมันประกระบวนท่ากับยอดฝีมือมาไม่น้อยแต่ไม่ได้คาดคิดว่า ต้องรับมือผู้เข้มแข็งชั้นที่9พร้อมกันถึง4คนต่อให้มันโอหังลำพองกว่านี้ก็ไม่กล้าเพ้อฝันว่าสามารถเอาชนะผู้เข้มแข็งชั้นที่9พร้อมกัน4คนได้ ถึงแม้ว่าในผู้เข้มแข็งทั้ง4ไม่ได้มีหวินจือหลางหลังเถาหรือไห่ถังต่อต่อซึ่งเป็นผู้เข้มแข็งขั้นที่9ขั้นสุดยอดก็ตาม ฟ่านเสียนจับจ้องมองกิ่งเหมยที่แทบเท้า เปลือกตาหลุบต่ำลงดูเหมือนสงบนิ่งแท้จริงแล้วเผชิญกับพลังกระบี่ที่ชำแรกเข้ามาจากทุกทิศทาง และความกดดันที่ไม่หยุดยั้งขาดตอนสร้างความอึดอัดขัดข้องสมาธิจิตใจแทบถึงกับพังทลายลงบนร่างปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมออกมาเหงื่อเย็นเยียบ หลั่งไหลลงจากแผ่นหลังของมันหยาดเหงื่อบนหน้าผากก็ไหลลงอย่างดั้งจมูกหยาดเหงื่อเม็ดหนึ่งไหลเข้าตาของมันรู้สึกแสบเคืองอยู่บ้างทำให้มันต้องกระพริบตากระหนึ่งแต่ผู้เข้มแข็งชั้นที่9รอบข้างยังคงไม่เคลื่อนไหวเนื่องเพราะพวกมันทราบว่า ยอดฝีมือถูกพวกมันรายล้อมไว้ใกล้จะประคองตัวต่อไปไม่ไหวต้องชิงเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ฟ่านเสียงทิ้งเท้าลงก็ทราบว่าตนเองมีโอกาสเอาตัวรอดได้เพียงไม่ทราบว่าหวังสื่อสันหลางที่อยู่ในตึกเป็นอย่างไรดังนั้นมันหยุดเท้าไว้ไม่เสี่ยงอันตรายฝ่าวงล้อมออกไป แต่ว่ามันนึกไม่ถึงว่ายอดฝีมือที่ซุ่มอยู่ในสวนดอกเหมยกลับร้ายกาจถึงเพียงนี้หวินจือหลางกลับสามารถเรียกระดมศิษย์ของกระท่อมกระบี่มากมายถึงเพียงนี้ดังนั้นมันถูกกักอยู่ในวงล้อมอย่างแน่นหนาเมื่อหยาดเหงื่อเม็ดนั้นไหลเข้าตามันฟ่านเสียก็ล้มเลิกความคิดเข้าตัวตึกไปหากหลับตาลงกูร้องเสียงสดใส โคจรพลังภายในกายขึ้น หนึ่งรอบใหญ่หนึ่งรอบเล็กอาศัยพลังปราณอันกราดเกรี้ยวพาตัวพุ่งถอยไปด้านหลังในม่านวิการปรากฏผงคลีคละคลุ้งเสียงปุ้งคราหนึ่ง ร่างของฟ่านเสียนกลับกลายเป็นกระแสลมหอบหนึ่งพุ่งปราดไปทางด้านหลังอย่างเร่งร้อน หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นเกรงว่าไม่สามารถปรับตัวรับมือกับพลังปราณอันกราดเกรี้ยวของฟ่านเสียนได้แต่เบิ่งตาดูฟ่านเสียนหลบหนีจากไป แต่ว่ายอดฝีมือที่วางกลางอยู่หน้าสวนดอกเหมยมีมากกว่าหนึ่งคนทั้งยังเป็นผู้เข้มแข็งขั้นที่9ทั้งสิ้นฟ่านเสียนพอหลับตาลงพลังกระบี่สายหนึ่งก็แผ่พุ่งมาจากทางด้านขวามือปลายกระบี่สะท้อนประกายเย็นเยียบแทงใส่เปลือกตาที่เป็นจุดเปราะบางของมัน ฟ่านเสียนพอหลับ <coughs> ฟ่านเสียนพวยพุ่งลมหายใจพวยพุ่งใส่พลังกระบี่จนพลังกระบี่สั่นไหวเล็กน้อยแต่ไม่หยุดยั้งชะงักเปลี่ยนเป็นปักลงล่างทิ่มใส่คอหอยของมันสภาวะกระบี่พอใช้ออก ก็มุ่งไปข้างหน้าโดยไม่หวนกลับคืนเป็นสำนึกกระบี่ของเพลงกระบี่สี่ทัศนาเองฟ้าเสียนสถานขึ้นคราหนึ่งร่างกลับกลายเป็นควันเบาบางสายหนึ่งอาศัยระดับความเร็วที่กล้าแข็งหลุดพ้นจากการจู่โจมของสำนึกกระบี่นี้แต่แทบเป็นเวลาเดียวกันปรากฏกระบี่เหล็กธรรมดาเล่มหนึ่งดักรออยู่บนเส้นทางล่าถอยของมัน เนื่องเพราะฟ่านเสียนล่าถอยอย่างรวดเร็วทำให้ยอดฝีมือของกระท่อมกระบี่นั้นไม่สามารถสกัดเงาร่างของมันแต่ว่ากระบี่สามารถยอดฝีมือนั้นผ่านซัดกระบี่เหล็กธรรมดาหลุดจากมือปากใส่ข้อเท้าซ้ายของฟ่านเสียน ฟ่านเสียนไม่อาจลดความเร็วลงขอเพียงมันชะลอชักช้าจะถูกผู้เข้มแข็งชั้นที่9เหล่านี้โอบล้อมเอาไว้ไม่มีโอกาสต่อสู้แบบตัวต่อตัวทะลวงฝ่าวงล้อมออกไป แต่ว่าศิษย์ กระท่อมกระบี่มีเพลงกระบี่สูงเยี่ยมขนาดต่อสู้กันอย่างรวดเร็วเช่นนี้ยอดฝีมือนั้นยังซัดกระบี่หลุดจากมือมุ่งใส่ข้อเท้าของฟ่านเสียนดูไปคล้ายกับฟ่านเสียนเสนอข้อเท้าตัวเองเข้าหากระบี่ของฝ่ายตรงข้ามก็มิปานฟ่านเสียนไม่ได้ลดความเร็วและไม่ได้ลดความเร็วลง และไม่ใช่ดิฟ่านเสียนไม่ได้ลดความเร็วและไม่สามารถลดความเร็วลงที่เหนือความคาดหมายผู้คนก็คือร่างของมันบิดเอี้ยวที่กลางอากาศเล็กน้อยถึงแม้ตำแหน่งที่เอี้ยวตัวไม่มากนักไม่ส่งผลกระทบอันใดแต่ข้อเท้าของมันกลับหวดใส่ตัวกระบี่อันคมกล้าเสียงดังตึงสดใสไม่มีผู้ใดสามารถบรรยายอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เห็นภาพเหตุการณ์นี้ได้เนื่องเพราะเท้าฟ่านเสียนไม่ถูกฟันขาดไปตรงกันข้ามกับกระบี่ ที่สกัดขวางทางเล่มนั้นคล้ายถูกค้อนเหล็กกระแทกใส่ต้องร่วงหล่นลงสู่พื้น ข้อเท้าฟ่านเสียนก็ถูกจู่โจมทำร้ายต้องกลิ้งตัวกลางอากาศเปลี่ยนเป็นการหารอยโหว่เพียงหนึ่งเดียวของสวนดอกเหมย รอยโหว่นั้นเป็นต้นเหมยต้นหนึ่งบนต้นไม้ปราศจากกลีบดอกมีแต่กิ่งก้านเก่าแก่ที่สั่นไหวไม่หยุดยั้งยามนั้นฟ่านเสียนกำลังใช้ความเร็วถึงขีดสุดพุ่งชนใส่ต้นเหมยต้นนั้นก็เพียงพุ่งผ่านรอยโหว่นี้ก็สามารถเร้นหายไปในความมืด แต่ว่าฟ่านเสียนยังประเมินฝีมือของผู้เข้มแข็งชั้นที่9เหล่านี้ต่ำเกินไป ในกระบี่ทั้งสี่เล่มปรากฏกระบี่จู่โจมสองเล่มส่วนกระบี่อีกเล่มชิงอุดทางถอยของฟ่านเสียงเอาไว้ซ่อนเร้นอยู่ในความมืดหลังต้นเหมยฟ่านเสียนหยีตาลง สองตาสาดประกายเย็นเยียบมองดูคนชุดเขียวที่หลังต้นไม้ทั้งสองตลอดจนกระบี่ที่แทงใส่ลำต้นต้นเหมยทั้งสองเล่ม กระบี่แทงออกอย่างช้าๆแต่ให้ความรู้สึกหลอนว่าเร่งเร็วถึงขีดสุดโดยที่ฝีมือมนุษย์ยากจะพลิกผันได้ กระบี่ทั้งสองเล่มคล้ายมุ่งไปข้างหน้าแทงใส่อากาศธาตุหลังต้นเหมยอย่างโฉดเขลาแต่ฟ่านเสียนทราบว่ากระบี่ทั้งสองเล่มค้นพบตำแหน่ง จุดอย่างแม่นยำเป็นตำแหน่งจุดที่บรรจบพบกันระหว่างปลายกระบี่กับร่างของฟ่านเสียนคำนวณจากเส้นทางการเดินทางของฟ่านเสียนซึ่งเร็วความเร็วถึงขีดสุด หาตัวพาตัวพุ่งชนใส่ต้นเหมยก็จะเผชิญกับปลายกระบี่ทั้งสองเล่มพอดีทั้งหมดนี้ยามบรรยายยืดยาวแท้จริงแล้วเป็นช่วงเวลาประหนึ่งม้าขาวลอดช่องว่างเท่านั้น ฟ่านเสียนพอสัมผัสกับต้นเหมยที่แข็งแกร่งต้นเหมยก็กลายเป็นอ่อนนิ่มราวกับลวดเหล็กถูกเผาจนอ่อนยวบลง เห็นร่างฟ่านเสียนกดทับใส่ต้นเหมยล้มไปข้างหน้าเข้าใกล้ปลายกระบี่ทั้งสองเล่มไปทุกขณะไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพเช่นนี้พริบตาต่อมาฟ่านเสียนสมควรถูกกระบี่ทั้งสองเล่มแทงใส่หน้าอกแล้ว แต่ต้นไม้กลับเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นลำต้นต้นไม้แปรสภาพทีละน้อยเปลือกไม้ทางด้านหลังถูกสำนึกกระบี่ทั้งสองสายกรีดทำลายฉีกขาดแต่ว่ามันไม่หักกลางยังคงบดบังร่างของฟ่านเสียนเอาไว้คล้ายไม่ต้องการฟ่านเสียนได้รับอันตรายใดศิษย์ของกระท่อมกระบี่ทั้งสองตาเป็นประกายขึ้นมาคล้ายกับเห็นภาพที่ในชีวิตไม่เคยพบเห็นมาก่อน ต้นเหมยงอโค้งจนถึงขีดสุดแต่ยังไม่หักกลาง พลังปราณอันกาดเกรี้ยวฟ่านเสียนรุนแรงถึงเพียงไหนเหตุใดไม่พุ่งชนต้นเหมยหักไป ปลายกระบี่ทั้งสองเล่มกระทบถูกลำต้นของต้นเหมยแผ่วเสียงดังฉึกฉึกสองกราสำนึกกระบี่แล่นไปตามเนื้อไม้แทงใส่ขั้วหัวใจของฟ่านเสียน แต่ว่าพลังปราณอันกราดเกรี้ยวฟ่านเสียนไม่ได้ดำรงคงอยู่ร่างคล้ายกับกลายเป็นใบไม้ใบหนึ่งแนบติดกับต้นเหมยและคล้ายกับว่าตัวมันเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหมยต้นนี้ ต้นเหมยดีดตัวกลับไปราวขดลวดทั้งส่งร่างฟ่านเสียนกลับไปพอดีหลบรอดจากกระบี่สังหารของศิษย์กระว่อมกระบี่ทั้งสองแมวเสียงดังเกลียวกราวต้นเหมยต้นนั้นถูกกระบี่เหล็กทั้งสองเล่มฟาดฟันทำลายกลายเป็นเศษไม้เต็มท้องฟ้า ส่วนฟ่านเสียนบินย้อนกลับเส้นทางเมื่อขามาร่างกลับกลายเป็นมังกรสีเทาตัวหนึ่งพุ่งผ่านหน้าศิษย์กระท่อมกระบี่ที่ไม่ได้เตรียมตัวรับมือทางด้านหลังพุ่งชนประตูไม้ของตัวตึกพังทลายฝ่า เข้าห้องไปศิษย์กระท่อมกระบี่อยู่หลังซากต้นเหมยทั้งสองสบตากันวูบดวงตาทอประกายพิสดารชนิดหนึ่งพวกมันทราบแล้วว่าผู้มาเป็นใครในความลิงโลดยินดีต้องเกิดความนับถือเลื่อมใสอย่างแรงกล้าตอนแรกฟ่านเสียนใช้พลังปราณอันกราดเกรี้ยว พอกระทบถูกต้นเหมยพบเห็นกระบี่ที่ซ่อนเร้นก็กลายเป็นอ่อนโยนดุจสายลมลูบไล้ใส่ลำต้นไม้พาตัวพุ่งย้อนกลับไปหลบรอดจากกระบี่ทั้งสองเล่มอย่างแยบคายหลังจากนั้นกลับกลายเป็นพายุหมุนอันรุนแรงพุ่งชนประตูที่พักหวังสือสันหลางเข้าไปศิษย์กระท่อมกระบี่ที่ดักซุ่มอยู่ล้วนเข้าใจว่าฟ่านเสียนคิดหลบหนีไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าถ้าพุ่งถอยของมันแท้จริงแล้วเป็นการฝ่าวงล้อมภายในสวนดอกเหมยเข้าไป ไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าฟ่านเสียนตกอยู่ในวงล้อมของเหล่าผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้ายังกล้าบุกฝ่าไปข้างหน้าภายในเวลาอันสั้นฟ่านเสียนคาดคิดคำนวณอย่างละเอียดยิบแม้แต่ต้นเหมยบนเส้นทางถอยตลอดจนปฏิกิริยาของศิษย์กระท่อมกระบี่ล้วนอยู่ในการคำนวณของมันระหว่างหนึ่งถอยหนึ่งรุกนี้ไม่ทราบแฝงประสบการณ์ในการสู้ศัตรูและการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวถึงเพียงไหน ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ศิษย์กระท่อมกระบี่ก็คือฟ่านเสียนสามารถปรับสภาพของพลังลมปราณใช้ออกตามใจปรารถนา หากว่าฟ่านเสียนไม่มีขีดความสามารถอันลึกล้ำพิสดารเช่นนี้พอพุ่งชนถูกต้นเหมยคงชนต้นเหมยหักกลางถูกกระบี่ทั้งสองเล่มแทงทะลุร่างแล้วในโลกนี้ยังไม่มีผู้ใดสามารถฝึกพลังลมปราณแตกต่างตรงกันข้ามสองแขนงโดยเฉพาะฟ่านเสียนยังสามารถปรับเปลี่ยนพลังปราณอันกราดเกรี้ยวและพลังปรมปราณแนวทางธรรมชาติตามที่ต้องการ ยอดฝีมือสังกัดนครตงอีย่อมต้องศึกษาข้อมูลของใต้เท้าเสี่ยวฟ่านอย่างละเอียดแต่พวกมัน แม้แต่พวกมันก็นึกไม่ถึงว่าฟ่านเสียนสามารถใช้พลังลมปราณทั้งสองชนิดพร้อมกันทั้งยังค้นพบช่องโหว่ของวงล้อมใช้พุ่งฝ่าออกไป ในโลกนี้คงมีแต่ครรภ์ประหลาดเช่นฟ่านเสียนที่โคจรพลังหนึ่งรอบใหญ่ควบคู่กับหนึ่งรอบเล็กฟ่านเสียนทลายประตูตึกโถมเข้าห้องหับทางด้านหลังก็เห็นหวังสือสันหลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง ใบหน้ากลับกลายเป็นเหลืองซีดสองตาไร้ประกายแสดงถูกพิษแทรกซึมไม่ทราบเพราะเหตุใดฟ่านเสียนพอเห็นสภาพเช่นนี้ต้องบังเกิดความโกรธแค้นขึ้นพุ่งโถมถึงข้างเตียงทิ่มแทงนิ้วมือข้างขวาใส่ศิษย์สตรีที่เฝ้าอยู่ข้างกายหวังสือสันหลังจ่อกระบี่ใส่คอหอยมันผู้หนึ่ง ฟ่านเสียนถงมาอย่างรวดเร็วศิษย์สตรีนางนั้นคาดคิดไม่ถึงว่าอาจารย์อาของนางทั้งห้าออกศึกด้วยตนเองยังไม่สามารถจู่โจมสังหารศัตรูผู้บุกรุกทั้งยังถูกฝ่ายตรงข้ามบุกเข้ามาถึงตึกในดังนั้นไม่ทันมีปฏิกิริยาใดได้แต่เบิ่งตาดูฟ่านเสียนจี้พุ่งพลังดาชนีใส่จุดชีวิตของตัวเองเห็นแน่ชัดต้องตายใต้เงื้อมือฟ่านเสียนแล้วแต่แล้วยามนั้นดวงตาหวังสือสันหลังทอแววปวดร้าววุบหนึ่งฟ่านเสียนพอเห็นเช่นนั้นจึงหดข้อนิ้วกลับมาเล็กน้อยเบี่ยงเบนพลังดัชนีจี้ใส่ทรวงอกด้านข้างด้านซ้ายของศิษย์สตรีสังกัดกระท่อมกระบี่นางนั้น ศิษย์สตรีนางนั้นครางหนักๆคำหนึ่งล้มลงบนเตียงสิ้นสติสมปราดีฟ่านเสียนไม่ทันกล่าวอันใดผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้าเบื้องนอกทั้งสี่ก็เข่นฆ่าตามมาฟ่านเสียนไม่ได้สอบถามหวังสือสันหลางว่าไฉนถูกพิษ เพียงแบกร่างมันขึ้นหลังจากนั้นกระทืบเท้าใส่เตียงนอนคราหนึ่งแว่วเสียงโครมใหญ่เตียงไม้แกะสลักลายดอกยุบตัวลงร่างฟ่านเสียนใช้เส้นทางเมื่อขามาพุ่งโถมออกจากตัวตึกระหว่างหนึ่งถอยหนึ่งรุกแล้วหนึ่งถอยฟ่านเสียนเลือกตำแหน่งทิศที่ชัดที่ขัดกับเหตุผลเหนือความคาดหมายของยอดฝีมือสังกัดกระท่อมกระบี่ทั้งหลายผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้าทั้งสี่ เห็นฟ่านเสียนโถมเข้าตัวตึกยังเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามต้องนำศิษย์น้องคนเล็กทลายผนังด้านหลังฝ่าวงล้อมหลบหนีไหนเลยจะคาดว่าฟ่านเสียนกับแบกร่างหวังสือสลางพุ่งสวนออกมายามนั้นผู้เข้มแข็งชั้นที่9ทั้ง3บวกกับศิษย์กระท่อมกระบี่ชั้นที่8นั้นกำลังลอยตัวเข้ามา กลับพบว่าฟ่านเสียนพุ่งเฉียดผ่านข้างกายพวกมันโถมไปทางสวนดอกเหมย คนชุดเขียวที่มีพลังกระบี่สูงเยี่ยมผู้หนึ่งกูร้องเสียงสดใสอาศัยพลังการฝึกปรืออันสูงเยี่ยม ปรับเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศกรีดร่างกรีดเป็นเส้นโค้งสายหนึ่งแทงกระบี่ใส่ด้านหลังของฟ่านเสียน แต่กลัวว่าจะทำร้ายถูกหวังสือสันหลังฟ่านเสียนแบกอยู่บนหลังจึงจ่อปลายกระบี่ใส่ต้นคอของฟ่านเสียน ถ้ากระบี่แทงฝ่าอากาศมาถึงใช้กระบี่ด้วยความโออาผ่าเผยยิ่งที่หน้าประตูตึกยังมีคนชุดเขียวอีกผู้หนึ่งจับกระบี่ด้วยสองมือพับศอกทั้งสองเสือกแทงกระบี่ใส่ใบหน้าฟ่านเสียนยังคงเป็นคนชุดเขียวที่ก่อนหน้านี้ซ่อนตัวอยู่หลังต้นเหมยเพียงแต่ยามนี้ปรับเปลี่ยนเป็นหนึ่งหน้าหนึ่งหลัง กลุ่มกระนาบใส่ฟ่านเสียนฟ่านเสียนก้มศีรษะลงโถมไปอย่างข้างหน้าคล้ายไม่นำพากับกระบี่ทางด้านหลังที่แทงใส่ต้นคอตนเองเพียงจับจ้องมองคนชุดเขียวที่หน้าประตูตึกคล้ายกับจะใช้สายตาพิฆาตฝ่ายตรงข้ามแต่แล้วยามนั้นเกิดเหตุแปรเปลี่ยนขึ้นฟ่านเสียนทิ้งเท้าลงบนพื้นราวกับค้อนเหล็กเล่มหนึ่งพอทิ้งเท้าลงก็ปรากฏกลุ่มควันลอยขึ้นเพียงชั่วพริบตายังเกิดหมอกควันปกคลุมสวนดอกเหมยห่อหุ้มร่างตนเองกับคนชุดเขียวที่หน้าประตูเอาไว้คนชุดเขียวไล่กวดตามฟ่านเสียนมาพลันพบว่า ร่างของฟ่านเสียนเกิดเงาทับซ้อนกันแต่ยังคงแทงกระบี่เข้าใส่แต่แล้วพบว่าเปลือกตาซ้ายเต้นกระตุกอันหนึ่งคล้ายบังเกิดความหวาดหวั่นพรั่นกลัวชนิดหนึ่งใต้แสงจันทร์สาดส่องพบเงาร่างสายหนึ่งเป็นเงาร่างของตนเองหรือ ฟ่านเสียนโถมไปในหมอกควันนั้นชักมีดสั้นสีดำออกมาถือมั่นกรีดเป็นประกายกระบี่หลายสายคนชุดเกียรขวางหน้าก็ใช้กระบี่ออกต่างพะวงหน้าไม่พะวงหลังใช้สำนึกกระบี่ถึงขีดสุดแต่แล้วดวงตาของคนชุดเขียวนั้นทอแววสับสนวาวุ่นใต้ซอกแขนซ้ายปรากฏเป็นช่องโหว่ถูกมีดสั้นสีดำฟ่านเสียนกรีดเป็นบาดแผลโลหิตสายหนึ่งจิตใจก็วอกแวกวุ่นวายกลับปล่อยฟ่านเสียนพุ่งผ่านไปโดยกระชั้นชิดติดกันคนชุดดำอีกผู้หนึ่งกูร้องเสียงแหลมเล็กทิ่มแทงกระบี่ใส่ฟ่านเสียนจากทางด้านหลังกลับแทงถูกอากาศท่าต่อจากนั้นรู้สึกเย็นวาบทรวงอกด้านซ้ายพลังลมปราณรั่วไหลออกบังเกิดอาการปวดแปบร่างร่วงหล่นลงกับพื้นหมอกควันสลายสิ้นผู้เข้มแข็งชั้นที่9ทั้งสี่สมทบกันในสวนดอกเหมยปรากฏสองคนรับบาดเจ็บสองคนยืนตะลึงลานกับที่มองดูพื้นที่ว่างหน้าตัวตึกอันว่างเปล่าเนิ่นนานยังไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าผู้เข้มแข็งชั้นที่9ของกระท่อมกระบี่สองคนกับรับบาดเจ็บใต้คมกระบี่ของฝ่ายตรงข้ามในกระบวนท่าเดียวพวกมันเชื่อว่าแม้แต่หวินจือหลางที่เป็นศิษย์พี่ใหญ่ลงมือหรือว่าเป็นศิษย์น้องคนเล็กไม่ได้ถูกพิษก็ไม่สามารถทำร้ายตนเองในกระบวนท่าเดียว ผู้เข้มแข็งชั้นที่9สองคนมองดูคนชุดเขียวรับบาดเจ็บกระแทกนั่งกับเพื่อนทั้งสองถามว่าเป็นเรื่องราวใดคนชุดเขียวทั้งสองนี้เป็นศิษย์พี่3กับศิษย์พี่4ของกระท่อมกระบี่กระบี่สี่ทัศนารับศิษย์13คนแต่มีผู้เข้มแข็งชั้นที่9ถึง12คนในจำนวนนี้นับศิษย์พี่3กับศิษย์พี่4โดดเด่นที่สุดพวกมันล้วนไม่ยอมเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ศิษย์พี่3ถูกฟ่านเสียนใช้มีดสั้นสีดำกรีดใส่ใต้ซอกแขนซ้ายเป็นบาดแผลเล็กๆสายหนึ่งแม้ไม่เป็นอะไรมากแต่สมาธิแตกซ่านจึงปล่อยให้ฟ่านเสียนแบกร่างหวังสือสลางฝ่าวงล้อมหลบหนีสวดศิษย์พี่สีรับบาดเจ็บสาหัสกว่าถูกกระบี่แทงใส่หน้าอกโชคดีไม่ได้แทงถูกขั้วหัวใจแต่ปรากฏว่าหิตหลั่งไหลดูไปน่ากลัวยิ่ง คนชุดเขียวทั้งสองสบสายตากันมาเกิดความหวาดหวั่นพรั่นกลัวขึ้นมากล่าวว่าในหมอกควันมีพิษแต่ทั้งสองยังมีความลับประการหนึ่งไม่ได้บ่งบอกออกมาแต่เท้าเสี่ยวฟ้านแห่งหนันชิ่งเป็นผู้ชำนาญการใช้พิษทางนครตงอีล้วนทราบดีต่อให้ฟ่านเสียนอาศัยท่าทิ้งเท้าแผ่พุ่งพิษออกมาศิษย์พี่สามก็ไม่ถึงกับพ่ายแพ้แก่ฝ่ายตรงข้ามในกระบวนท่าเดียวส่วนศิษย์พี่สี่ถูกคนร้ายซ่อนตัวอยู่ข้างประตูตึกแทงกระบี่ใส่ไม่เช่นนั้นคงไม่รับบาดเจ็บถึงเพียงนี้คนสุดเขียวทั้งสองก้มศีรษะลงอย่างช้าๆทำการย่อยสลายความตื่นตระหนกในใจเห็นว่านี่เป็นเรื่องราวใหญ่โตต้องรายงานสื่อจนโดยเร็วก่อนหน้านี้พวกมันพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียวไม่ใช่พ่ายแพ้ที่ฝีมืออ่อนด้อยหากแต่พ่ายแพ้เพราะเงาร่างนั้นแบ่งแยกสมาธิจิตใจพวกมันไปฟ่านเสียนแห่งหนันชิ่นกับร่วงรู้ว่าจุดอ่อนของเพลงกระบี่สี่ทัศนาอยู่ที่ใดส่วนคนร้ายซ่อนตัวอยู่หลังประตูกลับสามารถใช้เพลงกระบี่สี่ทัศนาขนานแท้ มิหนำซ้ำสำนึกกระบี่ฝ่ายตรงข้ามยังดูดุร้ายยิ่งกว่ากระหายเลือดยิ่งกว่า จบตอน